ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญมากๆ หรือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จใน แต่ละหน่วยงาน แต่ละที่แต่ละทาง อาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญไม่เปิดเผยตัวตนของตัวคุณเอง หรือให้การสนับสนุนผู้คนเป็นจำนวนมาก ถ้าใช่ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อว่า ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคุณคือข้อความใดนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยก็คือ อำนาจบารมีดีกว่าเดิมแล้วก็ธาตุไฟสมดุล หมอฟางเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ ดวงเปิดทิศทางเปิดอะเกิดการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น มันจะเกิด เลข1 2 3เนาะ คือลำดับขั้นตอนของการไปสู่ทิศทาง มากยิ่งขึ้น ทิศทางในชีวิตของคุณอย่างที่ไพ่ขึ้นเลยค่ะ ดีกว่าเดิม ตรงตัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงาน สติปัญญา การเปลี่ยนแปลง การฟื้นฟู การ action และลงมือทำธาตุไฟจะเยอะมากๆ และอำนาจบารมีเยอะมากๆ ในวันนี้ เพราะว่าสีแดงคือสีแห่งอำนาจวาสนาบารมี ไม่ว่าคุณคิดจะทำการสิ่งใด ให้คุณลงมือทำเลยสำเร็จเป็นจริงอย่างแน่นอน และถ้าคุณเลือกที่จะ action ประกอบกิจการหรือลงทุนอะไรก็ตาม ให้เริ่มต้นได้เลย เพราะว่าทิศทางในชีวิตจะเหมือนฟ้าหลังฝนสวยงามค่ะ แล้วก็ฟ้าเปิดสำหรับคุณดวงหนุนดวงชะตามากๆ ณ ตอนนี้เนาะ ถ้าคิดจะทำ action อะไรลงมือเลยค่ะ